คุณผู้ชมครับวันนี้หลายพื้นที่เราเริ่มสัมผัสลมหนาวได้แล้วนะครับและหากจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวของคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ไม่ควรพลาดที่จะไปชมขัวศิลปะครับเป็นพื้นที่ในการสร้างสรรค์ผลงานของศิลปินกว่า 300 ชีวิตที่มาร่วมกันตกแต่งกำแพงผ่านภาพวาดที่จะสะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนในพื้นที่บางอย่างครับแม้ว่าคุณผู้ชมจะเดินทางไปถึงเชียงรายก็อาจจะไม่ได้เห็นของจริงด้วยตาของตัวเองอย่างเช่นภาพนี้ครับ
ศิลปินจากขัวศิลปะเชียงรายกำลังวาดภาพปลาบึกและวิถีชีวิตของชาวเชียงของ คือผลงานศิลปะบนกำแพงริมแม่น้ำโขงในอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย เชียงของเมืองชายแดนริมแม่น้ำโขงที่อยู่ติดกับเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วประเทศลาวถูกวางยุทธศาสตร์ให้เป็นเมืองปลายทางแห่งความสุข เมืองศิลปะที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตริมแม่น้ำโขง
วันนี้เรามาทำผลงานเรามาสร้างงาน เมืองรองก็ว่าได้ที่เชียงของก็ถือว่าเป็นแหล่งหนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายทั้ง 18 อำเภอนะครับ ฉะนั้นศิลปินเราวันนี้ถือเป็นตัวแทนนะครับถือตัวแทนจริงๆเรามีศิลปิน 300 กว่าชีวิต วันนี้ถือว่าเป็นตัวแทนมาสร้างสรรค์งานศิลปะ แนวคิดก็ง่ายๆครับ จัดตกแต่งบ้านเมืองบ้านเราเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ถือว่าเราจะเอางานศิลปะเนี่ยแหละเป็นแหล่งแม่เหล็กนะฮะเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่เชียงราย
จังหวัดเชียงรายแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมก็ดูแลนะฮะให้การสนับสนุนศิลปินทุกแขนงอยู่แล้วนะครับ ก็เชิญท่านมาแล้วก็มาฟังความต้องการของชาวเชียงของ ว่า ไอเดียว่าเราจะวาดภาพกำแพงอย่างเงี้ยนะ wall art อย่างเงี้ย
คนเนี่ยเขา
ชาวเชียงของอยากได้อะไร
มีรายได้ ลูกหลานเนี่ย จะรักษากันที่ชีวิตเอง
ชาวเชียงของก็บอกว่า อยากได้ภาพที่สื่อว่าพอเห็นแล้วรู้เลยเป็นเชียงของ อย่างน้อยต้องมีน้ำโขง อย่างน้อยต้องมีชาติพันธุ์ ที่เด่นๆก็คือไทยลื้อไทยยวน ชาวดอยอย่างเงี้ยและ ขาดไม่ได้เลยถ้าตกหล่นนี่เสียหายก็คือมีปลาบึก
ระเบียงริมแม่น้ำโขงระยะทางกว่า 2 กิโลเมตร เป็นโครงการโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเชียงราย ถูกออกแบบเป็นทางเดิน ทางจักรยาน และถนน ที่โค้งสวยงามตามภูมิประเทศแม่น้ำโขง ปัจจุบันกลายเป็นไฮไลท์สำคัญของชาวเชียงของ ที่ใช้พักผ่อนและจุดถ่ายภาพของนักท่องเที่ยว
เราจะมีการต่อยอดต่อไปในความเป็นเมืองศิลปะ wall art ในจุดต่างๆเพิ่มเติมอย่างเช่นนะครับเราจะมีศิลปะที่จะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงของอย่างเช่นท่าผาถ่านในอดีตนะครับวัดหลวงในอดีตงานประเพณีสำคัญในอดีตนะเราจะเอามา paint นะครับในกำแพงจุดต่างๆที่มีความเหมาะสมแล้วก็จะต่อยอดไป
กำแพงศิลปะริมระเบียงแม่น้ำโขงที่เป็นหนึ่งความพยายามของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายขัวศิลปะและอำเภอเชียงของ ที่กำลังจัดบ้านของตัวเองเพื่อรองรับการจัดงานเชียงรายเบนนาเล่ 2566 หรืออีก 2 ปีข้างหน้าที่จังหวัดเชียงรายจะเป็นเจ้าภาพงานศิลปะระดับโลก ซึ่งจะมีศิลปินจากทั่วโลกเดินทางมาจังหวัดเชียงราย ถือเป็นหนึ่งกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยศิลปะ ได้กระจายนักท่องเที่ยวไปยังอำเภอต่างๆ สร้างรายได้ให้กับชุมชน โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน
เชียงรายก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดชายแดนที่ก็มีความคาดหวังที่ทำให้การค้าชายแดนนั้นกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งหลังสถานการณ์โควิด -19 ก็ทำให้บรรยากาศนั้นเงียบเหงาไป อีกส่วนหนึ่งก็คือคาดหวังจากนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาจากต่างพื้นที่และจากต่างประเทศด้วยนะครับ